สวัสดีครับผมบีโกดเอเคบัวใหญ่นะ ซึ่งวันนี้ไทโซก็ได้อัปเดตประจำสัปดาห์มาแล้วนะครับ แล้วก็พี่จะมาแปล patch เหมือนเดิมนะ ซึ่งมาดูที่เรื่องของคอนเทนต์ซึ่งเป็นแบบว่าสิ่งที่เรารอคอยกันทุกๆสัปดาห์นะ ก็ นี่เป็นไฮไลท์ของอัปเดตนี้เลยก็คือ เพิ่มระบบไม่ใช่สิ rework ระบบ loot ใหม่ หรือว่าของ drop ของ rank กับ arena ใหม่ก็คือถ้าเกิดเราเล่นชนะเนี่ย เราจะได้ point มา แล้วก็เอาไปสุ่มกาชาตามที่เรา ต้องการเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดเราอยากได้ essence ก็สามารถสุ่มได้อะไรพวกนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูในเกมอีกทีนะ แล้วก็ มาดูคอนเทนต์ตรงนี้อุ้ยของใหม่เต็มไปหมดเลยนะ ซึ่งมันทำให้อัปเดตนี้ดูเหมือนจะดีแต่มันก็ยัง บัดซบเหมือนเดิม ถามว่าทำไม เพราะว่าของพวกเนี้ย เห็นของพวกนี้ไหมมันคือ accessory หมดเลย หรือของแต่งหมดเลย และพี่สังเกตตรงนี้ไว้นะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูอะไรเราเลื่อนขึ้นมาเมื่ออัปเดตตอนเซงกุระสเน็ก เนยเนยเนยอันนี้ไง เซงกุระสเน็ก10 new accessory กับ อัปเดตนี้ What the fuck ไอ้เหี้ยทำไมไม่เขียนไปเลยว่าเพิ่ม ของมาของแต่งมา5อัน จะเขียนให้ยาวทำไม ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ พี่ไม่สามารถตอบได้นะ แต่ว่าก็ต้องเราดูตอนเขาปล่อยอัปเดต part 2มาเนื่องจาก delay รอดูว่ามันคอนเทนต์ได้เยอะหรือเปล่า ต้องรอดูนะครับ แต่ นี่ก็คืออีกอันนึงก็คืออาวุธใหม่ของ arrancar ชื่อว่าสกาพี่ไปเห็นมาแล้ว แม่งโคตรจะสุดโหดอ่ะ ก็เดี๋ยวพี่น่าจะทำคลิปมาแหละ <laughs> เออโอเค เราผ่านเรื่องของคอนเทนต์ไปละ ก็มาดูที่ Quality of Life อันนี้ปรับ UI code ใหม่แล้วก็อันนี้ก็คือแก้บั๊ก ซึ่ง อัปเดตประจำสัปดาห์ที่อัปเดตคอนเทนต์มาน้อยกว่าอัปเดตบั๊กไม่ใช่สิ อัปเดตบั๊กมาเยอะกว่าคอนเทนต์ไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะพูดยังไงวะไอ้ชาย ซึ่ง shutdown มา 4-5 ครั้งอะตอนพี่เล่นไอ้เหี้ยแม่งยังมีบั๊กอยู่เลย ก็หวังว่าเขาจะแก้โดยเร็วนะครับ โอเค เราต่อมาเราก็มาดูเรื่องของ balance ดีกว่า balance นี่พี่ก็รอคอยนะ ตรงเนี้ยถือว่าเป็น balance ที่ค่อนข้างที่พี่ชอบใจเลยนะ เพราะเขา nerf damage ของ slash ว่า slash เนี่ยมันก็ damage สุดโหดแพนเทล่า ถ้า X เนี่ย stun น้อยลง โอ้ แม่งครั้งที่แล้วแม่งยัง stun แบบว่าขนาดโดน nerf แล้วนะแม่งยัง stun แบบสุดโหดอ่ะไอ้เหี้ย แบบทำอะไรไม่ได้ คือการันตีโดน two คอมโบแน่นอน ต่อไปไอรอนจี stun เอ้ย nerf stun ก็ดี บอทเลนหรือว่าดาบ รีเจนอารันคามันก็โดน nerf stun อู้ถือว่าดี ถ้า G Butterfly โดน nerf stun โอเค ชอบชอบชอบ stun ของTheater Counter เนี่ย โดน nerf ถือว่าดีนะ เพราะว่า stun ของ Theater ก็เป็นการแทบจะฟรีคอมโบเหมือนกัน ต่อไปถ้าเพิ่มท่า End Lag หรือว่า เราจะหยุดชะงักหลังจากใช้ skill เนี่ย ของแสงท่า X ก็ดีนะครับ ท่า X นี่พี่ไม่แน่ใจว่ามันคือ ท่าเตะหรือเปล่า หรือว่าท่าพุ่ง <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันนะครับคอเรน่าหรือว่าในถ้าพี่ยังไม่ผิดมันคือ skill วางยิงลงพื้นของฝั่ง arrancar นะ อันนี้สามารถ บล็อกแบบ 360 องศาต่อให้เขายิงใส่หลังเราเราก็ไม่เป็นอะไรนะ แบบเราหันหลัง โดนตีอะไรพวกนั้นก็สามารถบล็อกได้ 360 องศาก็ถือว่าดีนะ อันนี้เป็นหอก เออไม่ใช่ไม่ใช่หอกสิ เป็นอาวุธ rapier ของ quincy ซึ่งเป็นพี่ให้เป็นอาวุธ top tier ที่แบบว่าเก่งที่สุดในเกมนะสำหรับอาวุธเนี้ย แบบโอ้ cooldown เร็วใช้ง่าย มีแบบว่าคลิสองครั้ง โอ้แบบสแปมได้เรื่อยๆเลยก็คือตอนเนี้ย มันจะแบบว่าใช้แบบว่าไล่ท่าคีออกไป ช้าช้าขึ้น แล้วก็ท่าคี speed เนี่ย ก็จะ ช้าเหมือนเดิม เอ้ยช้าช้าขึ้น <laughs> โอเค แล้วก็ท่าคี hitbox ก็จะ ถูกลดลงไปด้วย ก็ถือว่าดี เพราะแม่งโกงนะ ถ้าเกิดเจอคนใช้จริงๆโกงอ่ะ ต่อไปซันเงสึถ้า X เนี่ยโดน nerf stun ก็ถือว่าดีนะครับ พี่ไม่ค่อยชอบ stun เกมนี้เลย ก็ดีดีดีอยู่ดีอยู่ ซันเงสึ damage โดน nerf ทุกท่า เฉยๆนะพี่เฉยๆเพิ่ม end lag ของ ชุนโคสายฟ้า เออใช่ พี่พยายามนึกภาษาไทยอยู่พี่แม่ง <laughs> แปลไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะ ขออภัยด้วยครับ แล้วก็ต่อไปก็คือเพิ่ม end lag ของยมทูตมูรามาสะ พี่ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึง nerf มูรามาสะยมทูตไอ้เหี้ยคือแบบถ้าเกิดเราใช้ท่าอาเนี่ย ตอนนี้คือเขาตีสวนได้เลย แม่งโคตรบัดซบ ไอ้เหี้ยตอนแรกก็กากอยู่แล้ว ตอนนี้กากกว่าเดิมอีก ถ้าเทียบกับมูรามาสะทั้งสามอันนะยมทูตกากสุด โดน nerf ก็กากกว่าเดิม ต่อไปก็เพิ่ม end lag ของ อาวุธฮาคุดะยมทูต โอ้ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าแม่งไล่เร็วมากสำหรับ อาวุธฮาคุดะยมทูต ก็ดีถือว่าดีต่อไปเพิ่ม Hyper Armor ของ Burning Storm ในนี้น่าจะเป็นท่าโวลของ ไอไฟไหมพี่ จำชื่อไม่ได้ละของไฟอะที่มันยิงไฟแล้วก็ปาดไฟอะ แล้วก็ Scorch Shot เนี่ย ก็คือไอ้ท่ายิงไฟเหมือนกัน อันนี้เหมือนจะเป็นของไฟหมดเลยนะ ตอนเปิดโหมดก็คือ buff โหมดของไอ้ไฟ Quincy หมดเลย ถ้ายิงปืนจะเป็น เจาะเลือดมั้ง แล้วก็ Burning Finger ก็จะทำให้ guard break Burner Finger อันนี้เป็นโค้ดนะ เดี๋ยวพี่จะแบบว่าถ้าเกิดใคร ขี้เกียจ พิมพ์เดี๋ยวพี่จะก๊อปไว้ใน description แล้วกัน เดี๋ยวเรามาดู อันนี้ เพิ่มตาใหม่แบบว่าลายใหม่ต่างๆ ก็ ไม่ค่อยสนใจนะครับ อันนี้มีโค้ดใหม่อันนึง ซึ่งก็ ได้หมดแค่นี้แล้วปะ พี่คิดว่า ซึ่งอัปเดตนี้ อัปเดตบั๊กมาเยอะกว่าคอนเทนต์อะพี่คิดเอา <laughs> คิดเอาแล้วกันไอ้เหี้ย ไม่อย่างเซ็งอะโอเค เดี๋ยวพี่พาไปดู ไอ้ rank loot pool ใหม่กันเลยดีกว่านะครับ โอเค เราเข้ามาแล้วนะ เรามาดูที่ point อันนี้ที่เขาเอามาใหม่ มีเงิน มีสุ่มของโอ้ดูเหมือนจะแบบว่าของบอส drop rate สำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากไปตีบอสดูว่าดีนะอัปเดตนี้ดีทุกอย่าง เปอร์เซ็นต์เท่ากัน แต่ว่าพี่ไม่ค่อยเชื่อเปอร์เซ็นต์ของเกมนี้ <laughs> เท่าไหร่แล้วก็อันนี้ก็มีแบบว่า ของแต่ง เฮ้ยมี CC ด้วยนะ004แต่ใช้โทเค็นมาเยอะตอนนี้พี่มีอยู่ 29 โทเค็นนะ ถือว่า โอเค โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็น reroll ใช้ 5 ไม่รู้ได้ทีละ น่าจะได้ทีละหนึ่งปะอันนี้ essence อู้ ตอนนี้เราหา essence ได้ง่ายเลยนะ โอ้ทูบัน0.5โอเค โอเค แล้วก็อันนี้เป็นยา ก็ถือว่าดีนะ ยาดำ1%เอง โอ้ ซึ่งเพิ่มมาแค่นี้ ไม่ใช่แค่นี้สิ เพิ่มมาเยอะนะ แต่ พี่บอกเลยนะว่าสิ่งหนึ่งที่เขาพรากจากเราไปก็คือ พวก ultra skill แล้วก็อาวุธต่างๆ เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะ ก่อนที่ rank จะโดน rework ไปแบบเนี้ย อาวุธกับ พวก ultra skill เนี่ยมันสามารถ drop ใน rank ได้เขา buff มา แต่ตอนนี้เขาเอาออกไปหมดแล้ว ซึ่งทำให้เรา ถูกบีบให้ไปลง clan war นะ ซึ่งก็ถ้าใครอยากเล่น clan war ก็มาดิพี่ได้พี่เปิด clan ให้เข้าทุกคนนะ เอามาเล่นสนุกสนุกกัน ถ้าเกิด ชนะก็ดี แต่ถ้าแพ้ก็ขายให้นะ โอเค เดี๋ยวพี่จะมาลองสุ่ม พี่อยากได้ essence อะเอามาลองสุ่มสักอัน ได้เคสบิดโอเค ต่อไปพี่อยากจะได้ accessory อ่ะ เพราะว่าพี่ขี้เกียจตีบอสสุ่มได้ โอ้ ได้ View of Direction ซึ่งมันก็ตก meta ไปละ โอ้ หมดไฟ แต่ว่า คลิปมันยังไม่ถึง 8 นาทีมั้ง พี่จะทำการเอาสล็อต ดาบ มุราสมะยมทูตไปลองเล่นดูแล้วกัน เพื่อให้คลิปมันครบ 8 นาทีนะครับไอ้ โอเคมาแล้วครับ What the fuck เอ้าไอ้เหี้ยคนอยู่ไหนอ้า What the fuck กูแพ้ ไอ้เหี้ยบั๊กตั้งแต่แพทไหนเนี่ยมึงยังไม่แก่เลย อ่ะกูชนะ